คลิปวิดีโอที่หนึ่ง พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ มีความคิดเห็นว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ วิดีโอสั้นง่ายกระชับและได้ใจความ แถมยังมีภาพประกอบให้ดูเพลินๆระหว่างดูคลิปวิดีโออีกด้วยค่ะ ขอบคุณที่แบ่งปันความรู้เรื่องพระราชบัญญัติความผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ เรื่องนี้สามารถเอาไปปรับใช้กับวิชาที่เราเรียนอยู่ได้ด้วยค่ะ คลิปวิดีโอที่สอง พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน อธิบายได้เข้าใจง่ายมากๆ วิดีโอมีเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์ เนื้อหารัดกุม แถมมีภาพประกอบสวยๆให้ดูอีกด้วย อีกทั้งยังเข้าใจเนื้อหาเรื่องพระราชบัญญัติระเบียบราชการแผ่นดินเพิ่มเติมจากเดิมเยอะเลยค่ะ คลิปวิดีโอที่สาม ข้าราชการที่ดีควรเป็นอย่างไร และแนวทางการเป็นข้าราชการที่ดีในโลกแห่งความเป็นจริง มีความคิดเห็นว่าได้ความรู้จากคลิปนี้เยอะเลยค่ะ ได้ทราบถึงการเป็นข้าราชการที่ดี ควรปฏิบัติตัวแบบไหน ควรจะวางตัวอย่างไร ต้องมีความสุภาพยิ้มแย้มแจ่มใส รักในการบริการ มีความเต็มใจในการให้บริการแก่ประชาชน มีน้ำใจและต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันค่ะ คลิปวิดีโอที่สี่ แนวทางการจัดทำรายงานทางวิชาการ มีความคิดเห็นว่าได้ความรู้มากๆเลยค่ะ สามารถนำไปพัฒนาทักษะในการทำรายงานในปัจจุบันได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ สอนได้อย่างละเอียดและเข้าใจได้ง่ายมากๆเลยค่ะ คลิปวิดีโอที่ห้า ขั้นตอนการรับขึ้นทะเบียน รายใหม่ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มีความคิดเห็นว่าได้รับความรู้ในเรื่องที่จะยื่นเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ จะต้องเป็นไปตามขั้นตอน ในแผนระยะเวลาในการทำงานรูปแบบเดิม ใช้เวลาค่อนข้างนานถึง ห้าสิบ นาที ส่วนรูปแบบใหม่ใช้ระยะเวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น ในรูปแบบใหม่บางขั้นตอนสามารถทำพร้อมกันได้เลย ทำให้สะดวกและป้องกันเอกสารตกหล่นได้อีกด้วยค่ะ คลิปวิดีโอที่หก ขั้นตอนการส่งหนังสือราชการ มีความเห็นว่าได้รับความรู้ว่าการที่จะส่งหนังสือราชการนั้น ต้องใช้ทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนาน จึงได้มีการปรับเปลี่ยนลดขั้นตอนการตรวจสอบความถูกต้องออกไป ทำให้ลดเวลาลงไปค่อนข้างเยอะ ทำให้เราได้รับรู้ว่าแต่ละขั้นตอนใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่